ดีจ้าเพื่อนเพื่อน มาเบิงผลผลิตของหมู่ข่อยพี่น้องเพิ่นเฮ็ด ฟักทองลูกบอกง่ายหนึ่งเมืองจ้ะ สุดยอดเลยค่ะบักอือฝรั่งค่ะเหนียวนุ่มนะคะเหนียวอย่างคักเลยได้พี่น้อง มาเบิงค่ะมาเบิงมาเบิงสวนฟักทองพี่น้องอันนี้ก็ลูกของนั่นเด้อ อันนี้ก็ลูกของนั่นเด้นี่ค่ะนั่นบ่ได้ปลูกหรอกค่ะเบิ่งค่ะไงบ่พี่น้องบักอือพันยักษ์ อู้เหนียวเหนียวเหนียวบักอือค่ะป้าบักอือพี่น้อง เออ มาชมสวนบักอือค่ะโอ้ยอันนี้ก็โอ้ลูกนี้ใหญ่มากเลยดูสิอันนี้นันจองค่ะชื่อนันเขียนไว้แล้วอันนั้นก็นันจองลูกที่สอง
อ่า มันมีลูกไล่นำเด้ ซิมลูกไล่ของ
นี่แม่อยากเอาเอาตัวนี้ไปกินไหมนี่
ไหน
นี่มันแก่แล้วเนี่ย
แก่ไหมเอาเอาเอาไปสิ
เนี่ยเอาไปต้มกินที่นี่
เอาเอาเด็ดดิ
ท่านพี่ จับพี่น้องมาเบิ่งผลผลิตเก็บบักอือเอาเก็บขึ้นสิ
อ๋อ
นี่จ้ะเบิ่งจ้ะเจ้าของสวนเพิ่นค่ะอันนี้ลูกน้อยๆได้พี่น้องแต่ว่ามันแก่แล้ว
มันอ่อนได้ละนั่น
แก่แล้วผิวมันดู
อ๋อเอา
เออเอาไปต้มกิน
หรือว่า
อืม นี่แหละจ้ะดูจ้ะป๊าดบักอือนี่พันนี่สุดยอดเด้อพี่น้อง จ้ะสวยอีหลียสวาบ่งามเด้อหมู่เจ้างามค่ะงามมันมันมันได้ที่เนาะมันได้ที่เนาะอืม สิลองเอาไปกินเบิ่งมันเหนียว เหนียวเหนียวนุ่มได้พี่น้องพันนี่ค่ะ เอาไปบ้านเฮาเนาะพี่น้องเหนียวอีหลีค่ะ สุดยอดของความเหนียวเลยเด้อค่ะเด้อ พี่น้อง สวนค่ะบ่ได้เข้ามาจักเที่ยหรอกค่ะมีแต่หมู่เพิ่น เฮ็ดให้เนาะค่ะเนาะฟักทองค่ะฟักทอง
ขาวคุณเหรอ โอ้
โอ้บักพี่ลองเก็บหมากอันนี้สิโอ้ลูกใหญ่จังไหนไหนเปิดขึ้นให้น้องดูสิ โอ้ก็โอ้โอ้พี่น้องบักอือค่ะ บักอือพันยักษ์ค่ะพี่น้องนี่เบิ่งอีกแน่ลูกนี่
โอ้ยอันนั้นทับกันไหมเอามันออกจากกันดู
ดูจ้าดูดู เอาเอาเอาเปิดขึ้นน้องสิถ่ายรูป
โอ้ยยังสิขาดแล้ว
ปา ดปาดปาด
ปีนี้ลงปุ๋ยอะ
เอาใบมันลองสิพี่สำปิดใบมันลอง
ใบมันลองก็เน่าตัวเนาะ
เหรอมันเน่าเหรอ
เออเพราะว่าต้องเอา
โบ้ พี่น้องเมืองค่ะเบิ้ง
ต้องเอาอีหยังเป็นแห้งๆอ่ะ
พุ่นค่ะเอาพี่สำจับลูกอันเหลืองๆให้หน่อยสิ
ไหนคอยแยกเหรอ
ลูกไหนก็ได้ จะเอามาโชว์ โบ้พี่น้อง
ป้าจะเอาเรื่องซ้ำใด
พี่พาเอานั่นน่ะ
เออไม่ใช่อันนี้มันแก่ให้แก่อ่อนๆเออนี่
อ๋อเหรอ เออเอาเก็บมาสิลูกอ่อนๆนะ เก็บกองไว้สวยๆเออโอ้นั่นเหรอหนูว่าพันธุ์นี้มันดูค่ะบักข้อเจกค่ะพี่น้องสีเหลืองค่ะเคยเห็นบ่บวบฝรั่งสีเหลืองค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะเบิ่ง บู๊สวยมากค่ะสวยอู้ผลผลิตเพิ่นย่างคักเลยพี่น้อง เบ้อบักอือเพิ่นค่ะบักอือบักอือค่ะบักอือแน่
เขาแจกเหลือง
งามคักงามแน่เนาะค่ะเนาะ
ตาย
ค่ะบักข้อแจกเหลืองค่ะพี่น้อง
อันนี้มันแก่ละ แก่ไหมวะ
ไม่แก่หรอก
ไม่รู้อะ
อืม
กินเฮาอย่าไปกินเถ่าๆเลยเฮา
เบอร์
ของเฮาหลาย
สวยค่ะ สวยพี่น้อง โอ้ยข่อยอ่อนซ่อนหลายค่ะพูดงามค่ะค่ะของเพิ่นจังสีไหลอิหยังก็งามหมดล่ะค่ะพี่น้องทำสวนนะคะเนาะ
คนเฮ็ดล่ะบ่งาม
อันนี้บักข้อเจกค่ะบักข้อเจกสีเหลืองค่ะ
เหนื่อย
ผลผลิตต่อไปเฮาสิไปเบิ่งข้าวโพดเด้พี่น้องหมู่เจ้าวางไดคะพูนน่ะ
ไม่เลี้ยวออกทางทางคนเดิน
พูนน่ะค่ะ มีแต่พี่เพิ่นเฮ็ดค่ะพี่น้องโอ้ยฮ้อนค่ะแกสว่าบ่ฮ้อนเด้อเนาะหมู่เจ้าว่าบ่ฮ้อนฮ้อนเขาห่มแล้วล่ะพี่น้องมาเบิ่งค่ะมาเบิ่งข้าวโพดเด้อค่ะเด้อข้าวโพดข้าวโพดค่ะพอได้ต้มบ่พี่น้องหมู่เจ้าว่าอันที่มาเอาหุ่นอู้พันธุ์อีหยังเนาะบัดที่นี่ก็มาสวยแท้พี่น้องใส่เบิ่งข้าวโพดเบิ่งดูมันเป็นฝักเป็นฮีไปเป็นบ่แม่นเขียววองซะติว้ายพันธุ์เหนียวเหนียวหั่นตัวนั้นท่านได้แก่เต็มที่ดอกค่ะข้าวโพดก็เลยแต่ก็พอกินได้
นี่เป็นหยังบ่แก่แก่ไป แต่ซ้ำนี่นั่นแหละพันมันพันจังซี่ล่ะ
เออ ใช่ <laughs> พันธุ์ข้าวโพดจ้ะพี่น้องนี่แหละค่ะคนปลูกค่ะคือคนเนาะค่ะเนาะสวยค่ะเฮ็ดตุปุอยู่เอาหักมาเฮาไปต้มเนาะมื้อนี้เนาะพุ่นเนาะค่ะเนาะข้าวโพดค่ะเพิ่นปลูกค่ะพี่น้องอันมาเอาหุ่นล่ะพี่น้องสวยค่ะสวยนะคะเนาะเบิ่ง
เอ อ อืม บ่ทันได้
ปลาข้าวโพดปลานี่แหละค่ะ
มัน
โอ้ยฮ้อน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 อืมข้าวโพดงามๆมัน
มันบ่ทันได้นี่ดีดอกมัน
มันยังไม่ได้แก่เต็มที่หรอกนะ
ใช่แต่ว่าเออ
เออยังเป็นน้ำนมอยู่
มองนี่นะโอ้ยมันได้ส่ำนี้ก็บุญตัว
เนาะ
เพราะว่ามองนี่
ต้นนิดเดียวเนาะพันอีหยัง
นึกว่าสิได้บ่แม่นนึกว่าสิได้มุดใต้ดินไปเก็บ <laughs> มันแก่หลาย
เฮ้ ดีตัวมันยังเป็นต้นวะติ
อืม
เอออันนี้ได้อยู่เนี่ยเออนี่นี่อย่างนี้เห็นไหมนี่พี่สามนี่
อันนี้มันคือได้
นี่สวยเห็นนะดู
เออ
นี่อันนี้อันนี้อันนี้นี่เม็ดเท่านี้น่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มันสิเซอร์ไพรส์เด้อมาตักมาตักข้าวโพดนี่นะ
อร่อยนี่ จ้ะ หนูชอบ
เอาผู้ใดผู้ใดมาแตะมาตักหัดแหมโอ้ยไอ้นี่มันมักคักข้าวโพดนี่ไปได้แล้วเด้ออย่าว่าเล่นๆเด้มันได้นะ
ไปต้ม ผู้ใดว่าดูนี่จักเทียเอาผู้ใดมาเฮ็ดหักนี่
อืม นั่นละยังว่าน่ะลมแรงมั้งคน
ไม่มันไม่น่าจะหักหรอกถ้าลมแรงอะไรจะไปหักขนาดนั้น
มันก็คันอีกอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะนั้นเนาะ
จ้ะ
อืม นี่เขาก็ได้กินกัน
สวยจ้ะอันนั้นอันนั้นหมูปลูกที่หลังมันจะงามคือกันล่ะพี่น้อง ข้าวโพดค่ะข้าวโพด
ผู้ใดมาอันเห็ดมันเหรอนั่นเห็นบ่มันบ่ได้เลย
นั่นมันหักไงพี่
เออเสียดาย
ต้องมีคนมาเดินผ่าน
ใครมาทำอะไรของกูวะ
เออฝักนี้แหละจะได้